บ้านนาหมอม้า วัดบ่อชะเนง บ้านอำนาจ หนึ่งวิหารสองชุมชนยนต์วิถี จังหวัดอำนาจเจริญ เริ่มกันที่ภูจำปา เนินเขาหิน ถิ่นต้นจำปา หรือลีลาวดี พยานรักอมตะชายหนุ่มหญิงสาว หลายพันต้นบนโขดหิน และแดนดินดงเท่าเก่าเสมาพันปี แหล่งก่อเกิดตำนานพ่อหมอบนหลังม้า ปราบสิงสาขจัดทุกเข็น จนมาเป็นบ้านนาหมอม้า
นาหมอม้าของเรานะครับได้ขับเคลื่อนให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับได้ให้เป็นชุมชน คุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะครับ
มาถึงแล้วแวะเยี่ยมชมและซื้อหา ชมสินค้าทางวัฒนธรรมทอเสื่อกก แล้วยอยกวาดลีลากับรำวงฝูงปลาอย่างสนุกสนาน แวะเยี่ยมบ้านครูสลา ศิลปินแห่งชาติลูกบ้านนา จากนั้นมานวดแผนไทยให้ผ่อนคลาย สดชื่นแล้วไปชมวิวชิมอาหาร ตามฤดูกาลแสนอร่อยให้อิ่มหนำ ลาบปูนาก้อยไข่มดแดงครัวนาภูคำ ป่นกุ้งตำแซ่บต้มปลาจ้ำแจ่วบอง อิ่มแล้วไปชมฟาร์มคนเลี้ยงม้า สืบอาชาพันอัสดรก่อนจากนี้ ยกมือโบกบายบายขอลาที โอกาสมีจะมาใหม่ใจรำพึง จิตมุ่งหมายใจใฝ่บุญเดินทางต่อ ไปวัดบ่อชะเนงแหล่งวิหาร หลวงปู่ขาวอนาลโยพระเกจิในตำนาน กราบนมัสการอธิษฐานให้ปลอดภัย ก้าวขึ้นรถหมายใจจดบ้านอำนาจลืออำนาจ ผ่านตลาดเข้าอารามที่ประดิษฐาน พระเจ้าใหญ่ลือชัยในตำนาน นมัสการพระศักดิ์สิทธิ์ดังคนลือ เสร็จแล้วมากราบพระพุทธไสยญาติลือชามหาอำนาจ สักการะพญานาคราชผู้ปกปักแดนสถาน วัดอำนาจสาธุชนคนกราบกราน ศูนย์พิพิธภัณฑ์รวมของเก่าให้เข้าชม ต้นตะเคราะห์รุกขมรดก ใครยอยกบนบานจักได้สม ไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทวฤทธิ์คนนิยม ดังอินพรหมเสกสรรปั้นแต่งมา เช้าวันอาทิตย์เชิญเยี่ยมชมตลาดท่าน้ำ ชุมชนนำสร้างรายได้ให้เหมาะสม ถนนสายวัฒนธรรมคนนิยม เชิญเยี่ยมชมยนต์วิถีมีมานาน
ซึ่งก็ได้รับการอนุเคราะห์นะคะการแสดงนะคะตลอดนะคะในกิจกรรมท่าน้ำวัดอำนาจของเราในสองรายการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการแสดงจากชุมชนคุณธรรมบ้านนาหมอม้านะคะแล้วก็นะคะจาก
เที่ยวชุมชนยนต์วิถีครบกำหนด ขอจำจดในดวงใจ
หลานปู่ลือชัยวันนี้การแสดงทั้งสองชุดนะคะล้วนสวยงามนะคะ
ดนายนี้ แม้นจำจากอย่าได้ลืมชั่วชีวี
ได้
เที่ยวชุมชนยนต์วิถีของจังหวัดอำนาจเจริญ